4. ปรัปปสาทกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระปรัปปสาทกะเถระ พระปรัปปสาทกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้องอาจประเสริฐที่สุด มีความเพียรแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ทรงชนะวิเศษ มีพระชวีวันดังทอง ใครเล่าเห็นแล้วจะไม่เลื่อมใส พระพุทธเจ้าทรงมีพระคุณหาผู้เปรียบมิได้ เปรียบดังภูเขาหิมพานต์และเปรียบดังสาครที่ข้ามได้ยาก ฌานของพระพุทธเจ้าก็ฉันนั้น ใครเล่าเห็นแล้วจะไม่เลื่อมใส แผ่นดินที่หาประมาณมิได้ มาลายประดับศีรษะอย่างวิจิตรฉันใด ศีลของพระพุทธเจ้าก็ฉันนั้นเหมือนกัน ใครเล่าเห็นแล้วจะไม่เลื่อมใส ลมที่ใครๆทำให้ปั่นป่วนไม่ได้ อากาศที่ใครๆนับไม่ได้ฉันใด พระญาณของพระพุทธเจ้าก็ฉันนั้น ใครเล่าเห็นแล้วจะไม่เลื่อมใส พราหมณ์ชื่อว่าโสนะได้สรรเสริญพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุดพระนามว่าสิทธัตถะ ผู้ไม่ทรงพ่ายแพ้ด้วยสีคาถาเหล่านี้ ข้าพเจ้าไม่ไปเกิดยังทุกขติ94 กัป ได้เสวยสมบัติที่ดีงามมิใช่น้อยในสุคติทั้งหลาย ในกัปที่94นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้สรรเสริญพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการสรรเสริญ ในกัปที่14นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสี่ชาติผู้สูงศักดิ์สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการมีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระปรัปปสาทกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ปรัปปสาทกะเถราปทานที่4จบ